สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล สตีเวน เจอร์ราร์ดร้องหาคูตินโญ่ขุนขวานคู่ใจ สตีเวน เจอร์ราร์ดเฮดโค้ชใหม่แห่งอัลเอตติฟักทีมในซาอุดิโปรลีกได้รับการสนับสนุนท่อน้ำเลี้ยงจากต้นสังกัดแบบเต็มที่ ล่าสุดตกเป็นข่าวกับฟิลิปเป้ คูตินโญ่เพลย์เมคเกอร์ส่วนเกินของแอสตันวิลล่า ฟรีเอเจนต์วิลฟริดซาฮา และก็อัมบาโร โมราต้าหัวหอกแอตเลติโกมาดริด รายงานจากสปอร์ตเมลว่าหลังจากเจอร์ราร์ดได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชเอติฟัก เอฟซี ด้วยสัญญา สอง ปีก็เดินหน้าแผนเสริมแกร่งทันทีตามยุทธศาสตร์ซ่องสุมขุมกำลังระดับโลก รายแรกในใจบอสวัย สี่สิบสาม ปี คือคูตินโญ่อดีตทีมเมทลิเวอร์พูลและลูกน้องเก่าแห่งแอสตันวิลล่าที่ถูกหมางเมินจากเฮดโค้ชอูไนเอเมรี่แทบไม่ส่งลงสนามเลยลำดับต่อมาได้แก่โมราต้าที่ตาหมีพร้อมขายออกในราคาย่อมเยาอย่างไรก็ตามหอกวัย สามสิบ กะรัตถือว่าเนื้อหอมเมื่อมีอินเตอร์มิลานโรม่าและอัลฮิลาลก็อยากได้ลายเซ็นเช่นกัน ปิดท้ายด้วยซาฮาฟรีเอเจนต์ที่เพิ่งออกจากคริสตัลพาเลซถือว่าเป็นอีกเป้าหมายของสตีเวนเจอร์ราร์ดทั้งเรื่องค่าจ้างสามารถจ่ายเกิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ ดิอีเกิลเสนอให้เพื่อเล่นด้วยกันต่อแต่เจ้าตัวปฏิเสธไปนะครับ เจ้าตัวอยากเล่นในรายการใหญ่ๆก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับ ยินดีด้วยครับกับงานใหม่